ทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาทำการซื้อ Valor Pass ล่วงหน้ากันไปเลยแบบพร้อมๆกันนะคะ แต่คลิปนี้จะลงวันที่ หนึ่ง เดือนหน้านะคะทุกคน แต่เราจะซื้อได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น skin ตัว Teeri นะคะ เดี๋ยวเราไปดู skin อีกตัวกันเลยดีกว่านะ ตัว Alice limited ส้มแบบนี้เลยนะคะ เสียดายมากแอบบอกแบบว่าอยากให้เอา skin ตัวที่แบบที่เราเล่นมามากกว่านี้นะคะ ประมาณนี้นะ
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดี
หน้ารวมกิจกรรมหน้าต่างล็อบบี้นะคะ กดมาตรงนี้เลยนะคะ Valor Pass คือ Valor Pass เนี่ยเราซื้อทุกซีซั่นอยู่แล้วนะคะ จนแบบว่าตอนนี้ได้สิทธิพิเศษปลดล็อกอะไรครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการซื้อพร้อมกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซื้อ Valor Pass ล่วงหน้าเหมือน skin อีกตัวนี่จะเป็น skin ตัวลูกนะไม่น่ามีเอฟเฟกต์นะคะ ซื้อล่วงหน้านะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะคะ ถ้าใครซื้อล่วงหน้าก็จะได้เป็นกรอบโปรไฟล์ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ใช้ skin ก่อนใครเอามา กดคลิกไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะคะสำหรับใครที่คิดว่ามันแพงไปนะคะ เดี๋ยวรอซื้อตอนมาต้นเดือนก็ได้นะคะ ถ้ามาต้นเดือนก็จะราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่ก็จะไม่ได้รับกรอบโปรไฟล์วิบวับประมาณนี้นะคะ ถ้าเรากดซื้อล่วงหน้านะคะ เราจะได้เลเวลเพิ่ม สามสิบ เลเวลนะคะ อ่ะ กดซื้อไปเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นของที่เราได้นะคะ เป็นกรอบโปรไฟล์ไอศครีมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นสถานะพรีเมียมตลอดซีซั่นนะคะ ค่าผลงาน สามสิบ เลเวลประมาณนี้อ่ะ อันนี้ก็ยังไม่หมดซีซั่นเก่านะคะ มากดมาตรงคลังนะคะ มาเปิดอันนี้ดีกว่าที่เราได้นะคะ ซื้อแพ็คล่วงหน้าอ่ะ แตนแตนแตนอ่ะ กดเปิดไป นี่ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ตัว Teeri มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเป็น skin ตัวรู skin นี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม ต่างจากแบบเดิมยังไงเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนหรือเปล่า นี่อ่ะ ชิ้นส่วนนะคะ เป็นสีชมพู อู้ น่ารักนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวรออลิสนะคะ อลิสได้มาเป็นแบบเช่าอยู่นะ อลิสเราคิดว่าน่าจะเลเวลหกสิบนะคะ ถึงปลดล็อกนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องอภิมหาค่าผลงานนะ กดยืนยันไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอภิมหาค่าผลงานนี่เราจะได้เป็นอะไร ได้บัตรมานะคะ เดี๋ยวไว้ใช้สำหรับ Valor Pass ซีซั่นหน้านะ โดยที่ชิ้นส่วนนะคะ เราจะใส่เป็นชุดสีชมพูแบบนี้นะคะทุกคนเพื่อเพิ่มความน่ารักน่ารักแบบนี้เลย
แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น skill ที่หนึ่ง อ่ารอรอรอคลิปมา skill ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นนี้นี่ ตีน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย อันนี้เป็น skill ที่สองนะคะนี่ อืมเดี๋ยวลองเอา เอ ไอ มาหน่อย อันนี้เป็น ultimate นี่สวยๆน่ารักอย่างนี้เลย เดี๋ยวลองลากยาวๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยนะ น่ารักมากทุกคน ดูเป็นแบบสาวหวาน My Melody มากประมาณนี้นะคะ skin เอ่อระดับ limited ส้มนะคะ มันไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะคะ เอฟเฟกต์ warp ไม่มีนะคะ คลิปนี้ก็จะเราลืมรีวิวกรอบโปรไฟล์นะคะทุกคน
ค่ะคือ
ไม่เรามาใส่กรอบโปรไฟล์แบบนี้เลย วิบวับเป็นรูปไอศครีมแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ ไอติมดับร้อนประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะเพิ่มเติมรีวิว skin อลิสให้นะคะ หน้าตัวเกมกันไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเป็นการโจมตีปกติอลิสน่ารักมาก อันนี้เป็น skill ที่หนึ่ง stun วิอลิส อันนี้สวยมากนะทุกคนเป็น feel แบบบอมแบมแบบนี้นะคะ นี่เป็น skill ที่สองนะคะ โอ้โห ดูไอติม ไอติมไหลย้อยเลย skill ที่สองแบบนี้นะคะ เฮ้ย เรามาดู ultimate กันดีกว่า เฮ้ย ultimate น่ารักนะเนี่ยสำหรับ Valor Pass ตัวอลิสนะคะนี่น่ารักมาก น่ารักมากนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ โอ้โห ดูดิ เอฟเฟกต์ว่าไม่มีนะคะ เป็น skin ระดับ limited ส้มนะ ตัวนี้เลยเป็น skin ระดับ limited เขียวนะคะ ทุกคนมันไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ เปลี่ยนแค่ชุดนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะไว้จะมารีวิวให้นะคะว่า Valor Pass แต่ละเลเวลมีอะไรกันบ้างนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ